สวัสดีคุณนักศึกษาทุกท่านเลยครับผมวันนี้ เราจะมาเข้าสู่ชั่วโมงเรียน Online กันเลยจ้าเลยจ้า เรียน Online by ครูต้องเลยจ้าวันนี้นะจ๊ะ ถ้าหากทุกคนกำลังเหงา มาเรียนกับเราได้เลยนะจ๊ะนะจ๊ะ
One, two, three, let's go!
สำหรับวันนี้เนื้อหาวิชาในเรื่องของ เศรษฐกิจพอเพียงสำหรับม.ต้นเลยจ้า สุดยอดไปเลย <laughs> ว่าไปว่าไป นักศึกษาเข้ามารายงานตัวเตอจ้าตอนนี้ กดลิงก์ที่แชร์ไปได้เลยจ้า ถ้าตามหาความรักแล้วมันหดหู่ มาตามหาความรู้กับครูต้องกันเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ